ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกับผมช่างหยัด NSR นะครับ วันนี้เราจะเอาความรู้ดีๆมาฝากนะครับ บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้เอา มาฝาก บางท่านที่ยังไม่รู้นะครับส่วนท่านที่รู้แล้วก็แนะนำ เม้นต์มาได้นะครับ วันนี้จะเอาวิธี การใส่ น็อต ฝาสูบนะครับน็อต เสาฝาสูบนะครับตัวนี้เป็นน็อตแท้ที่เบิกมานะครับมีทั้งหมด6ตัวมียาว2สั้น4นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมันจะ มือจะดำหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะ <laughs> มันจะมีด้านเห็นไหมครับ ด้านนี้จะเป็นหลุมลง แล้วก็ด้านนี้จะนูน นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับเวลาใส่ให้เอาด้านนี้ฝังเข้าไปในเสื้อนะครับ อันนี้ผมใส่ไป5ตัวแล้วครับตัวสั้นก็เหมือนกันครับมันต่างกันแค่ยาวกับสั้นแค่นั้นเอง นะครับ ส่วนลักษณะก็เหมือนกันมันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นหลุมแบบนี้ เห็นไหมครับหลุมแบบนี้ อีกด้านหนึ่งมันจะนูนๆขึ้นเห็นไหมครับ ให้เอาด้านนี้ฝังเข้าไป ใส่เข้าไปครับ ตัวสั้นก็เหมือนกันครับเห็นไหมผมจะเอาด้านนูนขึ้นมา ครับผมใส่ไปเกือบจะทุกตัวแล้วเหลือตัวเดียว ก็เลยเอามาฝากนะบางท่านยังไม่รู้นะครับบางท่านรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับก็ แนะนำเม้นเข้ามาได้นะครับ ครับ มันจะมีตัวยาวจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นของตากลมนะครับ ตากลมตาเหลี่ยมเหมือนกันครับผมเป็นรหัสเสื้อเดียวกันน็อตก็เหมือนกันใช้เหมือนกัน ครับเราก็ขันเข้าไปครับ ให้เอาด้านนี้ลงนะครับด้านที่เป็นหลุมด้านนูนเอาขึ้นนะครับ ด้านนี้ฝังเข้าไปครับผม ครับฝังเข้าไปแล้วก็ ใช้น็อต ถ้าเราไม่มีเครื่องมือฝังเสา เราก็ใช้น็อตแบบนี้ครับแบบบ้านๆเลยครับง่ายๆเลยที่ผมใช้ประจำ ขันเข้าไป ครับขันเข้าไปแบบนี้นะครับให้หัน เหลี่ยมน็อตเข้ามาด้านนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ด้าน แนะนำน็อตให้เป็นแหวนเรียบนะครับให้เป็นหน้าเรียบตรงนี้ให้หน้าเรียบอย่ามีแบบเป็นหยัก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 การคายนะครับมันจะ เวลาเราขันเข้าไปแล้วมันจะถอดยากแล้วมันก็จะไม่แนบสนิทกัน มันจะไม่แน่นนะครับมันจะไม่ดีแนะนำแบบนี้ดีกว่าขันเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้น็อตล็อก ของผมจะใช้เป็นประแจหัวผ่านะครับ ตัวนี้มันจะได้เข้าง่ายเห็นไหมครับ มันจะเข้าง่าย เวลาเราขัน ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเข้าไม่ได้เห็นไหมครับ ถ้าเอามาด้านนี้มันก็ติดแหวนนะครับ แนะนำให้เอาน็อตที่มีแหวนติดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นปากตายมันจะเขาเรียกอะไร มันจะ เกลียวมันจะเสียเหลี่ยมมันจะเสียนะ ถ้าเป็นปากตาย แนะนำเป็นหัวผ่า ตัวละ100กว่าบาท200กว่าบาทแล้วแต่เกรดนะครับ ไปหาซื้อได้ตามร้านเครื่องมือ หรือจะสั่งใน Lazada ก็ได้ แต่ที่ผม ตัวนี้เป็นประแจเอาไว้ขันแป๊บเบรกรถใหญ่นะครับ เพราะว่าแป๊บเบรกมันจะไม่สามารถเอาแบบนี้เข้าไปได้ หรือถ้าเป็นปากตายก็จะเสีย เหลี่ยมมันจะเสียนะครับ ประมาณนี้ ครับ อันนี้ก็ขันล็อกเข้าไป ครับ ครับ แต่ผมทำงานมือเดียวถ่ายคลิปมือหนึ่งอาจจะช้า อาจจะไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ขันให้มันแน่นนะครับ ล็อกให้มันแน่น ไม่ต้องลงมาให้สุดเกลียวนะครับ ให้เหลือหน่อยนึง เนี่ยครับ ผมเหลือไว้อยู่ ครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ ล็อกกันให้แน่น ครับ แบบนี้ พอแน่นแล้วเราก็ ฝังเข้าไปครับ ฝังเข้าไป ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวแตก ผมเห็นหลายคน หลายท่านขันฝังเลยจนตรงนี้มันแตกครับ ผมเห็นหลายใบเลยที่มันแตก บางทีก็แตกตรงนี้เนี่ย ฝังตรงนี้ ก็แตก ตรงนั้นไอเสียเนี่ย ตรงนี้ผมเจอบ่อย เจอประจำเลยชอบแตก ฝังลึกเกินไป ขันแน่นเกินไปนะครับ ก็ขันเข้าไปครับ ขันเข้าไปจนมันสุดเกลียว ขันเข้าไป โอเคครับ เราขันจนมันสุดเกลียวตรงนี้ ครับ พอมันสุดเข้าไปแล้วเราก็ขัน เอาแค่แน่นตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก ครับ ขัน โอเค เนี่ยครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย ครับ แล้วก็คลายออก แล้วก็ใช้ตัวนี้ จับด้านใน ครับ จับตัวใน ตอนนี้ก็คลายออก ประมาณนี้ครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวขอผมคลายก่อนนะครับ แป๊บนึง โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ขันเข้าไป พยายามให้มันเข้าให้มันตรงนะครับ อย่าให้เกลียวตรงนี้มัน เป็นเกลียวมันหวานเด็ดขาดเลยนะครับ มันจะยุ่งยากเลยนะ ถ้ามันหวานมันเนี่ย และการถอดก็คล้ายๆกัน แต่ว่าจะถอดยากนะครับ เราก็ใช้ ถ้ามันถอดยากจริงๆ ใช้ แก๊สเป่าเบาๆให้มันร้อนนะครับ แล้วมันก็จะหลุด แล้วมันก็จะ ออกง่ายนะครับ ประมาณนี้ครับผม น็อตตัวยาวจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะตาเหลี่ยมตากลมมันจะมีท่อน้ำตรงนี้ ประมาณนี้ครับผม โอเค ทริคดีๆ มาฝากครับ ง่ายๆ ไม่ยาก โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ กดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆอะไรมาฝาก อีกก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้สำหรับผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ